สวัสดีพี่น้อง อันนี้ก็มองมุมสูงไปก่อนนะคะ <laughs> โธ่ เลิกงานละ โอ้ย ฉันคันหัว ฉันอยากสระหัว แต่ว่าไม่เอา ไม่เอา ตอนกลางคืนแล้ว ไม่สระนะคะ เดี๋ยวไว้ไปสระตอนเช้าก็แล้วกันนะ อันนี้มันค่ำแล้ว มันมืดแล้วเนาะ ปิดบ้านแล้ว ใช่ โอ้ย สูเขา ก็มีคนมาเหงาแทนฉันเนาะ เออ นั่นน่ะ เขาถามฉันว่าฉันอยู่คนเดียวบ่เหงากา ฉันก็เลยตอบเขาไปว่า ก็เหงา เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเหงาหยังบ่ไปเซาะหมามาเลี้ยง จะได้บ่เหงา เฮาก็เลยบอกว่าเฮาบ่ได้เหงาระดับนั้น ใจ้ และข้อสำคัญเอาหมามาก็เป็นภาระผูกพันเนาะ เออ ตึงวันนี้ฉันก็เลี้ยงตั๋วเองยังบ่รอดเตื้อเนาะ ยังบ่ปอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เตื้อ จะหื้อฉันเอาหมามาเลี้ยง มันถ้าจะเป๋นไปบ่ได้เธอ มันต้องเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่หื้อสุขสบายก่อน แล้วตั๋วฉันเองก็ต้องกิ๋นอิ่มนอนหลับก่อน สูเขา ขอบคุณจ๊าดนัก แต่ก็คือมันหลายคนแล้วตี้เข้ามาแล้วถามฉันแบบนี้ ถามฉันประมาณนี้ แนวๆ นี้ ฉันก็เลยอยากจะบอกรวมๆ ไปเลยว่า ยังบ่เอาเตื้อนะ แต่ชีวิตก่ำลังหาได้เป๋นอิสระได้บ่กี่เดือนมานี่ จะมาเอาห่วงโซ่อาหารมา <laughs> ใส่หื้อฉันแหม บ่ได้ บ่ได้เธอ ต๋ายแล้ว ตึงวันนี้ยังหาเจ๊ากิ๋นค่ำ หาจ้ำกิ๋นเจ๊า อย่างเอี้ย ก็เลยต้องแบบว่านะ ขอบคุณจ๊าดนักความหวังดี แต่ยังบ่เอาเตื้อเนาะ เดี๋ยวรอหื้อเจ้เลี้ยงตั๋วเก่ารอดก่อนนะ <laughs> ก่อยเลี้ยงหมา ถ้าต๋อนนี้เอาหมามา รับรองตึงหมาตึงคนต๋ายห่า <laughs> ต๋ายห่าทั้งคู่ค่ะ